ສະບາຍດີທຸກຄົນ มื้อนี้บ่าวก็สิพาทุกคนออกเมือนาเนาะ ไปหาเลี้ยงงัวยามแลง นำอากาศแลง ก็สิประมาณนี้เนาะ หนทางก็สิเป็นขี้ดินทราย เดี๋ยวสิพาทุกคนออกไปเลาะเบิ่งข้าวเลย ประเทศลาวเขาเจ้าสิหว่านเอาเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ฝนบ่ตกเนาะ บ่มีน้ำดำ แถวนี้ก็จะกลายเป็นสวนเลี้ยงงัวเบิดเลยแถวนี้ แถวนี้ก็กลายเป็นสวนสวนเลี้ยงงัวเบิดคือกัน อากาศเย็นๆทุกคนเลย แดดจัดจ้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งข้าวเนาะ ฮอดแล้วทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นนาของบ่าวเอง สิหว่านเอาเบิดเลยทุกคนเลย หว่านเอาเบิดเลย เพราะว่ามันบ่มีน้ำดำ ข้าวจะก็บ่อยากงามปานใด นาบ่าวสิกว้างจนฮอดพู้นเนาะ พู้นสุดแสงตาเลย เอาฝุ่นออกมาใส่มื้อวานนี่ นี่ก็สิเป็นงัวเนาะ ที่ออกมาเลี้ยงนั่นล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แก่ งัวฮ้องแล้ว มันอยากหญ้า อยากน้ำพร้อม นี่ก็จะเป็นทางดินทรายเนาะ ทางนี้ก็ ก็จะทางเมือบ้านทางนี้ ส่วนทางนี้ทางลงหาปลาของประชาชนเนาะ ประชาชนเขาจะลงไปหาปูหาปลาทางนี้ล่ะ ใส่มองใส่เบ็ด อากาศแจดจัดจ้าแฮงอีหลีมื้อนี้ฮะ แดด ออกมาเลี้ยงงัวยามแลงทุกมื้อเลยทุกคน ทุกคนบ่ถามแต่ก็จะบอก ชีวิตชีวิตบ้านนอกคอกนาก็เป็นแบบนี้ล่ะ เสือ นี่ นี่สิเป็นหมาตัวโปรดของบ่าวเนาะ ปกติเลี้ยงไว้ประมาณสี่ตัว สามตัวบ่ได้มา มาแต่ตัวเดียวนี่ ไอ้เสือ ไอ้เสือ นี่คือชีวิตประจำวันของบ่าวเนาะ ค่ำมาก็มาหาเลี้ยงงัวประมาณบ่ายสี่โมงนี่ล่ะ งัวก็บ่หลายคือเขาดอก อันนี้ก็จะเป็นป่าเนาะ แต่กี้มันสิหนากว่านี้ป่าแถวนี้ฮะ เขาเจ้าตัดไม้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเฮ็ดเรือนเนาะ ทางเทิงสุดพู้นเลยก็จะเป็นสวนวิกแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสวนวิก แดดแฮงอีหลี งัวไปทางพุ่นแล้ว ไปนำงัวก่อน นำงัวมาฮอดพี้แล้วเนาะทุกคน งัวไปไวอีหลี แถวนี้ก็จะเป็นสวนวิกเบิดเลยทุกคนเลย เดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่งต้นวิกที่เขาเจ้าปลูกเด้อ นี่ทุกคน ต้นนี้น้อยเลยนี่ เขาเจ้าปลูกหวานนี่รถ แต่ว่าต้นวิกมันสิทนต่อสภาพอากาศเนาะ ทนต่อแบบดินแห้งๆไว้สินี่ มันจะทนทานกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆเนาะ แถวนี้จะเป็นสวนวิกเบิดเลยโอ้แถวนะ แดดแฮงอีหลี ชีวิตของบ่าวก็แบบนี้ล่ะ เลี้ยงงัว เมื่อเฮือนก็ จะเกือเป็ดเกือไก่เกือหมูเนาะ อยู่เฮือนจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แต่ว่าบ่มีหมูเว้าผิด ฮ้อนแฮงอีหลี เงียบสงัดเลยแถวนี้ ลำธารน้อยๆจะมีน้ำอาศัยอยู่ พอได้ให้งัวกินเนาะ แต่ว่าบ่มีปลาเด้อทุกคน เพราะมันเป็นทรายห้วยน้อยๆ มันจะมีน้ำแต่เวลาเฉพาะฝนตกเท่านั้น แดดทุกคนแดดแดด มาฮอดนี้บ่าวก็จะลาจากไปเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจที่เข้ามารับชม บ่มีผู้รับชมบ่าวก็ขอบใจเนาะ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยหนึ่ง บ่ว่าไลค์อันหนึ่งไลค์สองไลค์บ่าวก็ยินดีรับเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งก็ขอมกขอบใจ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวเฮ็ดหน่อยเด้อ บ่าวสิถ่ายคลิป ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ บ๊ายบาย